กลางน้ำเชี่ยวเกลียวน้ำกรากระชากหนัก พ่อคือหลัก ศิลาอันกล้าแกร่ง กลางพื้นฟ้าพายุจัดลมพัดแรง ไม่เปลี่ยนแปลงมุ่งมั่นงานเพื่อเยาวชน ท่ามกลางยุคยากเข็นที่เป็นอยู่ พ่อคือผู้ส่องทางสว่างล่า คือความหวังคือความรักความศรัทธา นำทางพาเยาวชนก้าวเดินตาม คุณพ่อจอห์นบอสโกบิดาผู้ห่วงใยอาจารย์ผู้เข้าใจเพื่อนของเยาวชนบนเส้นทางสร้างสรรค์ สังคมแห่งความดี
เช้าวันพฤหัสบดีที่ 18 พฤศจิกายน 2553 วันที่พระธาตุของท่านนักบุญยอห์น บอสโก ได้สัมผัสกับผืนแผ่นดินไทยเป็นครั้งแรก จวบจนถึงวันนี้ อังคารที่ 30 พฤศจิกายน 2553 13 วันกับเส้นทางอันยาวไกลที่พ่อบอสโกได้เดินทางเยี่ยมเยียนลูกๆของท่าน จากกรุงเทพสู่นครปฐม ราชบุรี บางนกแขวก บ้านโป่ง หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ จากชุมพร ถึงสุราษฎร์ธานี หาดใหญ่ สามพราน และอุดรธานี ทุกๆที่ ทุกๆวัด โรงเรียน สถานศึกษา คลื่นประชาชนมากมายมหาศาล โดยเฉพาะเยาวชน หลั่งไหลมารวมกันต่อหน้าพระธาตุของท่าน ทุกคนพร้อมใจสวดภาวนาและร้องเพลงดังก้องกังวาน ไม่มีใครสนใจว่าจะอยู่ส่วนไหนของแถวจะใกล้หรือไกลเพียงใด แม้จะต้องรอคอยด้วยระยะเวลาอันยาวนาน ทุกคนพร้อมที่จะอดทน เพียงเพื่อช่วงเวลาไม่กี่วินาที ที่ได้ยืนต่อหน้าพระธาตุของท่าน แค่นี้ ก็เต็มไปด้วยความตื้นตันใจ ขอเพียงได้เข้าไปคำนับพระธาตุของท่าน เป็นหยดน้ำเล็กๆในสายธารแห่งความรักที่ไหลท้นท่วมสำนึกในจิตวิญญาณ ที่มีต่อบิดาอันเป็นที่รัก ทุกคนสำนึกว่า เมื่อพ่อบอสโกมีชีวิตอยู่ ท่านได้อุทิศตนทั้งสิ้นเพื่อเยาวชน วันนี้ เมื่อมีโอกาส พวกเขาต้องมาเยี่ยมคำนับท่านให้จงได้ การมาของท่าน ได้นำความหวังและกำลังใจ ความบรรเทาใจ ความสมานฉันท์และความชื่นชมยินดี หลายคน ขอบตาร้อนเผา มีเพียงหยาดน้ำตาพราวอยู่เต็มใบหน้า เหมือนจะบอกว่า วันนี้ ลูกไม่กำพร้าพ่ออีกต่อไปแล้ว อันที่จริง ลูกไม่เคยกำพร้าพ่อเลย เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา พ่อบอสโก อยู่ท่ามกลางพวกเราเสมอ ความอ่อนช้อยของการกรีดนิ้วร่ายรำคือการอวยพร ที่กลั่นจากเบื้องลึกของดวงใจ เสียงเพลงขับร้อง ดังบาดลึกเข้าไปในความรู้สึก เครื่องดนตรีหลากหลายชนิด แผดเสียงบรรเลงสถานอารมณ์ ธงทิวต่างๆโบกสะบัดเป็นลอนคลื่น เสียงปรบมือของเยาวชน ดังต่อเนื่อง กึกก้องยาวนาน เหมือนไม่มีวันหยุด ไม่มีวันจบสิ้น เป็นการย้ำลึกในความรู้สึกว่า นี่คือ การพบปะเยี่ยมเยียน ที่ประทับใจที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเราแต่ละคน 72 ปีแห่งชีวิตของพ่อบอสโก บิดา อาจารย์ และเพื่อนของเยาวชน ที่ประกาศก้องถึงพระพรแห่งชีวิต ชีวิตที่เต็มไปด้วยคุณค่าและดำเนินอย่างมีเป้าหมาย ชีวิตที่ไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อตัวเองและคนไม่กี่คน แต่มอบให้แก่เยาวชนทั้งหลาย อย่างไม่คิดจะสงวนสิ่งใดไว้ จนถึงวินาทีสุดท้ายแห่งชีวิต จากเมล็ดพันธุ์แห่งความรักที่อุทิศตนเอง ในศูนย์เยาวชนเล็กๆแห่งแรก ที่วันด็อกโกประเทศอิตาลี ผ่านชั่วเวลาไม่ถึง200 ปี ได้เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงา เป็นที่พักพิงอาศัยให้ความร่มเย็นแก่เยาวชนทั่วโลก จนถึงปัจจุบัน มีพระสงฆ์และภรดาในคณะซาเลเซียนมากกว่า 16,000 ท่าน ซิสเตอร์ในคณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์มากกว่า 15,000 ท่าน และคณะผู้ร่วมงานในครอบครัวซาเลเซียนอีกมากกว่า 400,000 ท่าน ได้อุทิศตนทำงาน ทุ่มเท แรงกาย แรงใจ เพื่อเยาวชนใน 134 ประเทศทั่วโลก โดยดำเนินกิจการในรูปแบบต่างๆมากกว่า 2,000 แห่ง นี่ คือการเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของโลกและสังคมมนุษย์ ในวันนี้ ต่อหน้าพ่อบอสโก ซึ่งอยู่ท่ามกลางพวกเรา เป็นการย้ำเตือนและให้กำลังใจพวกเรา ครอบครัวซาเลเซียน ถึงการดำรงอยู่ร่วมกัน ในพันธกิจที่ได้รับสืบทอดจากท่าน การสืบสานภารกิจนี้ จะดำเนินต่อไป ในแนวทางในทิศทางในทัศนคติ ในอุดมการณ์เดียวกัน คือการเป็นเครื่องหมาย และผู้นำความรักของพระเจ้าสู่บรรดาเยาวชน บนหลัก เหตุผล ศาสนา และความรักใจดี ด้วยบรรยากาศแห่งการต้อนรับ ให้พวกเขาสัมผัสถึง ความเป็นบ้าน เป็นวัด เป็นโรงเรียน เป็นสนามเด็กเล่น และการเป็นครอบครัวเดียวกัน ส่งเสริมความศรัทธาด้านศาสนา พัฒนาการเรียนรู้ และเตรียมพร้อมสู่ชีวิตในสังคม ให้กับบรรดาเยาวชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บรรดาเยาวชนที่ยากไร้และด้อยโอกาส ขอพระเจ้าผู้ทรงเป็นต้นกำเนิดของความดี และพระมารดามารีองค์อุปถัมภ์ ผู้ทรงนำทางชีวิตของพ่อบอสโกมาโดยตลอด โปรดประทานพระพรเพื่อพวกเราจะได้เปี่ยมไปด้วยพลังกาย พลังใจ ในการสานต่อพันธกิจที่บรรดาคณะธรรมทูตซาเลเซียนซึ่งเข้ามาเมืองไทย และบรรดาสมาชิกครอบครัวซาเลเซียนจำนวนมาก ได้บุกเบิกวางรากฐานกิจการแพร่ธรรมในประเทศไทย อุทิศทั้งชีวิตเพื่ออนาคตที่ดีของเยาวชนไทย ด้วยการเป็นพยานแห่งรักอันซื่อสัตย์ต่อจิตตารมณ์ซาเลเซียน ตราบใด ที่ยังมีมนุษย์อยู่ในโลกนี้ งานของพ่อบอสโก ที่ได้เริ่มไว้ จะดำเนินต่อเนื่องไป อย่างไม่มีวันจบสิ้น เพื่อประกาศความยิ่งใหญ่แห่งความรักของพระเป็นเจ้า ตลอดชั่วกัลปวสาน